กราบสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับผมประจำวันพุธที่หนึ่งพฤษภาคมคู่แรกของวันนี้ก็จะเป็นศึกของทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมรอบสี่ทีมสุดท้าย เป็นการเปิดบ้านของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางปารีสนะผมทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตีสองของคืนนี้ เราไปดูกันต่อด้านข้อมูลภายในลีกของตัวเองกันบ้างตอนนี้ทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะผมลงเล่นในบุนเดสลีกาเยอรมันไปแล้วสามสิบเอ็ดนัดมีชนะอยู่ที่สิบหกนัดเสมอเก้าและแพ้ไปที่หกนัดผลิตสกอร์มาได้ที่ห้าสิบเก้าประตูและเสียไปที่สามสิบเก้าประตูตอนนี้มีทั้งหมดห้าสิบเจ็ดแต้มอยู่อันดับที่ห้าของทาง เยอรมันนะผมส่วนทางปารีสนะครับลงเล่นในฝรั่งเศสไปแล้ว สามสิบเอ็ดนัดมีชนะอยู่ที่ยี่สิบนัดเสมอสิบและหลุดแพ้ไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองผลิตสกอร์มาได้ที่เจ็ดสิบหกประตูและเสียไปที่ยี่สิบเก้าประตูตอนนี้มีทั้งหมดเจ็ดสิบแต้มอยู่อันดับที่หนึ่งของทางลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับผม ส่วนทางด้านผลงานเฮดที่เจอกันมามีเจอกันอยู่ที่หกนัดนะครับผมแล้วก็หกนัดนี้ทางดอร์ทมุนด์สามารถเอาชนะไปได้แค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองส่วนมากผลงานก็จะออกไปที่ทางปารีสแซงต์แชร์แมงซะมากกว่านะครับผมแต่ก็มีเสมอกันถึงสามนัดจากหกนัดล่าสุดที่เจอกันมา เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตอนนี้กันบ้างนะครับผมสิบนัดล่าสุดของพวกเขามีชนะอยู่ที่หกนัดเสมอหนึ่งและแพ้ไปที่สามนัดนะครับนัดล่าสุดนี้ทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ไปเยือนบ้านของทางแอร์เบไลซิกก็พลาดท่าแพ้กับทางแอร์เบไลซิกไปถึงสี่ต่อหนึ่งประตูนะผม สิบนัดนี้ก็ ทำยอดออกมาได้ที่หกนัดเท่านั้นเองนะครับสำหรับดอร์ทมุนด์ตอนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางปารีสกันบ้างนะผมสิบนัดล่าสุดของพวกเขามีชนะอยู่ที่เจ็ดนัดเสมอสองและหลุดแพ้ไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองนะผมปารีสก็ มีหลุดแพ้ให้กับทางบาร์เซโลนาในศึกของทาง ยู ซี แอล นี้นะครับผมแต่ก็แพ้ไม่ได้เยอะนะครับแพ้ไปที่สองต่อสามประตูแล้วก็เจอกันอีกรอบก็ทางปารีสถล่มทางบาร์เซโลนาไปถึงหนึ่งต่อสี่ประตูแล้วก็ผ่านเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายมาได้นะผม สำหรับนัดนี้แล้วทางปารีสต้องเจอกับทางดอร์ทมุนด์ผม ทางบอลยืนหนึ่งมองว่าค่อนข้างที่จะ มีโอกาสทางที่ทางปารีสจะสามารถเอาชนะไปได้ไม่ยากเท่าไหร่นะผมเพราะว่าผลงานของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตอนนี้ค่อนข้างที่จะออกไปทางย่ำแย่นะครับเล่นภายในลีกก็ตอนนี้อยู่ที่ห้าภายในลีกนะแถมนัดล่าสุดนี้ไปเยือนบ้านของทางแอร์เบไลซิกนี้พลาดท่าแพ้ไปถึงสี่ต่อหนึ่งประตูด้วยนะครับผม เราไปดูกันต่อที่เรทราคานะครับเรทราคานี้มันจะมีอยู่สองราคานะผมจะอยู่ที่ทางปารีสต่อให้อยู่ที่ควบลูกกับปอปอนะผมสำหรับทางบอลยืนหนึ่งมองแล้วว่ามีโอกาสที่จะ ทางปารีสจะสามารถเก็บชนะไปได้ค่อนข้างเยอะกว่าทางดอร์ทมุนด์ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีโอกาสที่เสมออยู่เหมือนกันสำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งค่อนข้างที่จะมองไประดับปปก่อนนะครับผมยังไม่ต่อเยอะนะครับเพราะว่าปปค่าน้ำของทางปารีสก็ยังอยู่ที่ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผมไม่ใช่ค่าน้ำล้นแต่ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง ก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับสำหรับตอนนี้เดี๋ยวถ้าใครจะกดอะไรก็ค่อยไปดูค่าน้ำอีกทีนะครับสำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งให้ไปที่ทางปารีสในเลทราคาที่ปารีสปปนะครับผมสำหรับคู่ที่สองที่ทางบอลยืนหนึ่งจะหยิบขึ้นมาพูดคุยนี้จะเป็นศึกฟุตบอลหญิงนะครับผมเป็นการเปิดบ้านของทางลิเวอร์พูลหญิงนะครับผมเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางเชลซีนะครับก็ทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งของคืนนี้นะครับผมเราไปดูกันต่อด้านข้อมูลภายในลีกกันบ้างตอนนี้ทางลิเวอร์พูลหญิงนะครับผมลงเล่นไปแล้วสิบเก้านัดมีชนะอยู่ที่เก้าเสมอห้าและแพ้ไปที่ห้านัดพลิกสกอร์มาได้ที่ยี่สิบเจ็ดประตูและเสียไปที่ยี่สิบห้าประตูตอนนี้มีทั้งหมดสามสิบสองแต้มอยู่อันดับที่ห้าของตารางส่วนทางด้านเชลซี เอฟ ซี หญิงนะครับผมลงเล่นไปแล้วสิบแปดนัดมีชนะที่สิบห้านัดเสมอหนึ่งและแพ้ไปที่สองนัดพลิกสกอร์มาได้ที่ห้าสิบสามประตูและเสียไปที่สิบสี่ประตูตอนนี้มีทั้งหมดสี่สิบหกแต้มอยู่อันดับที่สองของตารางส่วนทางด้านผลงานเฮดเวทที่เจอกันมาสิบนัดหลังสุดนี้ทางลิเวอร์พูลหญิงนี่สามารถเอาชนะไปได้แค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองจากสิบนัดนะครับแต่ว่าด้านการทำยอดนี้มีทำยอดได้อยู่ที่แปดนัดนี้จะเป็นทางลิเวอร์พูลนะครับผมที่สามารถทำยอดออกไปได้สวยกว่าถึงหกนัดจากแปดนัดล่าสุดที่เจอกันมานะครับผมเราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางลิเวอร์พูลหญิงกันต่อสิบนัดล่าสุดของพวกเขามีชนะที่ห้านัดเสมอสองและแพ้ไปที่สามนัดนะครับด้านการทำยอดตอนนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ห้านัดหลังสุดของทางลิเวอร์พูลหญิงตอนนี้เนี่ยสามารถทำยอดออกมาได้แค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองนะครับผมเราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางเชลซี เอฟ ซี ยิงกันบ้างสิบนัดล่าสุดของพวกเขามีชนะอยู่ที่หกนัดเสมอสองและแพ้ไปที่สองนัดนะครับทางเชลซี เอฟ ซี หญิงก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมเพราะว่าช่วงหลังๆนี้ผลงานก็ drop ลงไปเยอะเหมือนกันนะครับเราดูกันที่หกนัดหลังสุดตอนนี้สามารถเอาชนะมาได้แค่สองนัดเท่านั้นเองและทางด้านการทำยอดก็เจ็ดนัดหลังสุดของทางเชลซี เอฟ ซี หญิงก็ทำยอดออกมาได้แค่สองนัดเหมือนกันนะครับผมเราไปดูกันต่อที่เรทราคานะครับเรทราคาอยู่ที่ทางเชลซี เอฟ ซี หญิงต่อให้อยู่ที่หนึ่งลูกครึ่งถึงหนึ่งลูกครึ่งควบสองเลยนะครับผมก็ต่อค่อนข้างเยอะนะครับผลงานของทางเชลซี เอฟ ซี หญิงตอนนี้ก็ผลงานไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะผมสำหรับ ของทั้งคู่นี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งค่อนข้างที่จะมองไปที่ทางทีมรองอย่างลิเวอร์พูลหญิงมากกว่านะผมสำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งให้ไปที่ทางลิเวอร์พูลหญิงใน rate ราคาที่โดนต่อให้อยู่ที่หนึ่งลูกครึ่งควบสองนะครับ
ก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ